อยู่ยาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปีแล้วสำหรับปลากระป๋องตราสามแม่ครัว อีกทั้งยังมีโลโก้ติดตาเป็นสามสาว ยืนถือเครื่องครัวส่งยิ้มหวานอยู่เคียงข้างกัน ถึงแม้จะผ่านระยะเวลามานานหลายปี แต่ก็ยังคงเป็นคำถามคาใจใครหลายคนว่าสามสาวที่อยู่บนโลโก้นี้มีตัวตนที่แท้จริงใช่หรือไม่ ล่าสุดทางด้าน TikTok พิชา เก้าหกหก ก็ได้ออกมายืนยันว่าสามพรีเซนเตอร์สาวมีตัวตนอยู่จริง โดยเขียนแคปชั่น สามแม่ครัวคนกลาง ซึ่งหนึ่งในนั้นคือคุณแม่ของเจ้าของโพสต์เอง โดยเธอได้ตอบในคอมเมนต์ว่า อายุ แปดสิบเอ็ด ค่ะ มีโรคประจำตัวความดันสูง กล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินไม่ได้ค่ะ หลอดเลือดโป่งค่ะ ดูแลอยู่ค่ะ ทานได้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พร้อมบอกถึงค่าจ้างที่ท่านได้รับในสมัยนั้น เขาจ้าง ห้าร้อย ค่ะ สมัยนั้นแม่เล่า ทั้งนี้อีกสองสาวที่เหลือก็คือ รุ้งลาวัลย์ศรีปฏิมากูล เทพีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์ เป็นที่ในสมัย สองพันห้าร้อยสิบห้า และเป็นนางเอกที่มีชื่อเสียงในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จากภาพยนตร์เรื่องรอยมนทิน คู่กับสมบัติเมธานี ส่วนอีกคนนั้นยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างแท้จริงว่าคือใคร แต่ได้มีบางกระแสที่บอกไว้ว่า คือรจนายามวงศ์น้องสาวของนางเอกชื่อดัง อรัญญานามวงศ์นั่นเอง